ลงที่เราเคยใช้หากินแล้วแบบอุ๊บอุ๊บสามารถบอกบนเวทีนี้ได้มีไหมคะไอซ์มีไหมลูก
ขอสัก 16 เพลงได้ไหมวันนี้
<laughs>
เต็มอัลบั้มเหรอ
เต็มอัลบั้ม
เออ
ค่ะ
โอ้เยอะมากเพลงไอซ์เยอะมากแล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็รู้จักหมดแต่ว่านี้เรานั่งข้างน้องพีน้องทีเราขอร้องเพลงพี่
ไม่ใช่มี
ใช่ นั่นลูก
เออ
นั่น
นี่พ่อพ่อนี่พ่อ
นั่นลูก
แยกแยกแยกนิดนึง
ค่ะ
โทษโทษ
ครับ
ครับ
เห็นลูกบ่อยกว่าพ่อใช่ไหม
ครับ
ครับ
เอาเพลงพี่แดนพี่บีมแล้วกันนะ
ค่ะ
ทุกคนช่วยร้องด้วยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
นะ เพื่อความรอดอย่างร่วมเคียง ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร เห็นหรือเปล่าเห็นน้ำตา
ขนลุกเลยเนี่ย
เวลาที่เธออยู่กับใคร ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไรขอหน้าแบบแดน
อ่าใช่ เออ เฮ้ยเป๊ะมากโอปอ
แล้วเราขนลุกที่เห็นไอซ์ศรัณยูร้องเพลงแดนบีม
โอ้
เหมือนไหมพี่
ถ้ายังใช่แดนจ๊ะ
สุดยอดมาก
เหมือนกว่าเราอีก
เหมือนแดนกว่าแดนอีกแดนบอก
ไอซ์ศรัณยูเราขอให้เธอเต้นเพลงซ่าแบบสั่นๆให้เราดูหน่อยได้ไหมเพื่อน
ค่ะ
ได้สิเอ๊
ซาแบบสันๆไอซ์ศรัณยูอาจจะไม่เป๊ะเท่าคนนี้ปรบมือให้เป๊กผลิตโชคครับ
หลวงผลิตเชิญหน่อยลูกหลวงผลิต
ไม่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 คือมันเดี๋ยวเต้นด้วยกันเดี๋ยวเต้นด้วยกัน
เอาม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 า
อ่ะมา
เพราะว่าจริงๆแล้ว
พี่แดนพี่
เวลาเราไปงานจ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะ
ครับ
ค่ะ
ร้องแบบเพลงของ RS บ้าง แต่มันไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าแบบว่าฝ่ายตรงข้ามใช่ไหมครับ
ค่ะ
เรา
ได้ร้องได้แต่ว่าต้องแวะไปแถวลาดพร้าว
เขาแวะไปแถว
บ่อยหน่อย
เคยไป นะครับ อ่า จริงๆจริงๆนะครับ ถ้าเกิดทุกคนไม่ทราบนะครับ ตอนที่ผม screen test ที่ Grammy ไม่ผ่านสักทีนะครับ
ค่ะ
ผมแวะไป RS มา
เอาแล้ว
เอาแวะไปด้วย ขอโทษผู้บริหารด้วยครับ
เอา
แวะไปอยู่มาพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้กลับมา
ค่ะ
Grammy นะครับ แต่อยากร้องซ่าแต่แบบสั่นๆครับ
อ๋อโอเค
แบบประมาณนี้
ร้องแล้วเต้นด้วยนะ
เต้นด้วยนะ
เต้นครับ
ซ่าแต่แบบสั่นๆก็ยังไม่ค่อยมั่นใจซ่าแต่แบบ
ไม่เต้นดีกว่า
เธอหัวใจ
เต้น
เดี๋ยว
แค่นี้ดีกว่านะ
แค่นี้
ท่านี้จริงๆใช่ไหมพี่แดนพี่บีม
ครับ ท่านี้แหละ
คือท่านี้ฮะ
เพราะว่า D2B เต้นได้แค่นี้จริงๆครับผมความสามารถมีเท่านี้เลย
ขออีกทีไปขออีกที
เออ
ซ่าแต่แบบสั่นๆก็ยังไม่ค่อย
ตรงนี้ต้องสั่นสั่นอีกครับสั่นอีก
อ่า
เออ
เออ
โอเค
โอเคครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เออ นี่
เพลงคุณไอซ์ค่ะ
เพลงที่เป๊กกับไอซ์อยากร้อง
อ่า
แล้วเพลงที่แดนกับบีมอยากร้องล่ะคะถ้าสมมติขอพี่เป๊กได้เพลงอะไรดีลูก
ผมจะร้องเพลงของไอซ์ครับ
เฮ้ย
เพราะว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่เพลงเราอ่ะมันดังแข่งกันมาอย่างเงี้ยครับ
อ่า
มันมีเพลงหนึ่งของผมชื่ออะไรนะครับเพลงผม
ช่วยไปน่ารักไกลๆหน่อย
อ่า
อ่า
ตอนนั้นก็จะมีเพลงของไอซ์อีกเพลงหนึ่งครับ
ครับ
ต้องสารภาพว่าตอนที่เราทำเพลงไปน่ารักไกลๆหน่อยนะครับ เราตั้งใจว่าดังแน่ดังสุดๆไม่มีใครมาตัดเราแน่นอน
เออ
ออกไปปุ๊บมีเพลงคนใจ
คนใจง่าย
คนใจง่าย
คนใจง่ายจัดใจรักมาตัดครับผม
จัดจะดีแล้วทั้งประเทศ
โอ้โห คือแบบโอ้โหเพลงเขาดังมากจริงๆ แล้วก็ผมเลยอยากจะแบบ
ก็เลยตั้งใจจะเอาเพลงเขามาร้องดีกว่า
มาร้องดีกว่า
ครับผมเพราะเขาดังกว่าตอนนั้นอย่างนี้เหรอ
ได้ไหมอ่ะ
สักนิดได้ไหมฮะสักนิดได้ไหมฮะ
ได้ไหมครับ จริง ๆ คือทำแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเมดเล่ต่อกันน่าจะสนุกดี
เออ
เพลง
เดี๋ยวเก็บไว้รอแบบว่าในคอนเสิร์ตดีกว่า ถ้าโชว์นี้มันสามารถทำได้นะ
อ่า
เอ๊
ชัดชาดิสัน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 
เอออ่ะ
อ่า
close อยู่ close จริง
ดีเหรอแต่
ดีดีพี่ลองดู
ๆเออ
ดีดี
ครับ
แดนล่ะมีไหมคะของแดนเอง
ผมรวมกับพี่บีมไปเลยครับ
รวมกัน
รวมกันครับผม
คิดไม่ออก
วันนี้นัดเช้าเลยผมคิดได้ทันที
ผมคิดไม่ออก
ครับผม
รู้เรื่องรู้เรื่องนะ
เราชอบเกล็ดเล็กเกล็ดน้อย ถ้าไม่นั่งพูดคุยจะไม่รู้เลยว่าใครเคยไปบ้านไหนมาบ้าง
ถูกบีมก็เคย
ใครเคยแอบชอบใครมาบ้าง
จริง
นะคะ
ค่ะ
มาถึงฝั่งดีโวกับดีว่าเหล่าพลังเสียงที่ปอเชื่อว่าเวลาฝึกร้องเพลงอยู่บ้านเนี่ย เพลงเหมือนพี่พี่พี่บี